นึกถึงภาพแบบนอนเฝ้าเลยอะนอนเฝ้ากันอะ
หัวมัน กัดผมมันแล้วมันมีผมสีอยู่แต่ใดอยู่
แกอยากมีมาก
ทุกคน
แต่งก่อนเนาะ พ่อพูดเรื่องลูกบ่อยไหม บ่อยมาก เรากับสิพาลูกไล่สด <laughs> ก็คิดเห็นสภาพแล้วอีหลีก็สิขักอยู่ของอ่ะ
แต่งได้บ่อาย
โอ้ยเนาะ
บ่แม่นคันสิมาหอมข่อยบัดนี้ก็มาแต่งข่อยซะอีหลี คันเจ้าบ่ขอข่อยข่อยจะไปขอเจ้าเด้
เฮาหอมมัดจำไว้ก่อนหัวหน้าหอมมัดจำไว้ก่อน
เนี่ยทุกคนก็เป็นอย่างเงี้ยชอบมาบอกให้เราหอมแก้มกันให้ดู
ไอ้ที่ร้องเพลงมาเกือบ2 ชั่วโมงอะไม่ได้มีความหมายเลย
ไม่ได้มีอะไร